เปิดมาดู สูตรเด็ดเฮามันก็ได้การอยู่โอ้โหบ่พลาด
บอกแต่ว่าบักเอฟเลยล่ะ
เรียบร้อยสองบังนี่จึงเหลือว่าสามบ่นี่แหละอยู่นี่แหละ
หายวะ
อย่าว่าหาย ฮึ ไว้ใส่เอ้ยไกลกันเอ้ยนี่ ของเฮาบ่ตัวนี้
แม่น
ไปเบิ่งดู
ใส่ไก่
เออนี่แหละมันหวาน หนักบ่หนักบ่
บ่นักจ้ะ
อู้อย่าว่า มีมีบ่ มีบ่
เหนียว
เฮ้ยอีหลีน่ะ มีบ่
กระดาษ
เดี๋ยวมาดู
นี่
อีหยังวะ เอาทั้งแล้วอะ
การใส่ก็บ่คือแล้ว
อีผ่านอย่างเดียววะ
มันของแท้
หรือว่ามันใครออก
อืมนักตักเลยวะ
อย่ามั่ว ได้บ่
เรียบร้อย
ฮะ
เรียบร้อย
ถือบ่
นี่ตัวนี้
โอ้อย่า ของเฮาคือบ่หมานวะ อ๋อ ตัวน้อยวะ
การใส่ตัวมันก็บ่คือแล้ว
เนี่ยตัวน้อยเอาไปเลี้ยงไว้ตัวนี้
ปล่อยซะ
บ่ปล่อยดอกเอาไป
โอ้ยมันคนบ่หมานเลย
หากินทางนี้บ่หมาน
โอ้ยตัวนี้นักตึกเลย
หึ
ตัวนี้นักตึกเลย เป็นบังเลยตัวนี้
อย่าว่า
อื้อบ่ะ
อีหลีน่ะ
บักแกงบักเอฟเลย
เปิดมาดู สูตรเด็ดเฮา มันก็ได้การอยู่โอ้โหบ่พลาด
บอกแต่ว่าบักเอฟเลยล่ะ
เรียบร้อย สองบังนี่จึงเหลือว่าสามบ่
อืม
ถึงสาม
สามหนึ่ง
ถึงสามก็สูตรเด็ดของเฮา เอ๊ะ ของกูบ่ถึงเลยวะ
ถือถือถือบังท่าน
ไป
ถือบังนั่นไปเก็บ
เรียบร้อย ได้สามตัว
จอกนี้ว่ะดีเลย
มันบ่ถึงเนาะ
นี่เลย คือว่างบ่เป็น ว่างกับบ่ว่างคือเสียง ว่างนี่เป็นว่างกลางหนึ่ง
เรียบร้อยไม้เด็ด สามบังจักตัวนี่
สี่
สี่ สามบังสี่ตัว รายการอยู่ พลาดหลังหนึ่ง <laughs>
ตลอดหลังนี่ ไตนี้ปะเนี่ย
เลย
ได้ครับเดือน
นี่แหละขั้นตอนท้าเนี้ยพูดไป พูดดิ เดี๋ยวตัวนึงตัวนึงตัวนึงคุณพูดทั้งหน้าจอ
หลายตัวเลยล่ะ
นี่แหละเนี่ยสูตรเด็ดเอา ให้ไป พูดไปพูดไป เฮ้ยมึงนี่ร้ายวะไปเฉียดหูนี่มึงรับเนี่ยเท่อะ
หลายเลย
พูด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 
เขาบอกแล้วว่ามันอยู่ในลมไหม มันเป็นน้ำข้างล่างมันเป็นน้ำ
เออทำเลย
ให้น้ำข้าวมันออกก่อน
ช็อตนี้ก็ไอ้ทำมือช็อต
แล้วก็มาใหม่อีกละ
ไม่มาดอก นั่นแหละบีเข้าไปละเอียดละเอียดละเอียด อู้ดินเดียวเลยวะ <laughs> เอาแต่หมาที่เฉียด
แล้วก็เกิดดราม่าอีก
ทำลายใจเดือน บีเข้าไป นี่สุดเด็ดเลยฮะ